ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โรงเรียนไม่ใช่เพียงสถานที่สำหรับการเรียนรู้ แต่คือจุดเริ่มต้นของการหล่อหลอมคุณค่าและศักยภาพในตัวเรา เพราะเราเชื่อว่ากุลสตรีที่แท้จริง คือผู้หญิงที่เป็นผู้นำพร้อมก้าวเดินในโลกกว้างด้วยความสง่างาม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราได้ผลิตเยาวชนที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมและประเทศชาติมากมาย เพื่อตอกย้ำที่มาของคุณภาพนักเรียน เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักโรงเรียนมหาไถ่ศึกษาขอนแก่นกันครับ โรงเรียนมหาไถ่ศึกษาขอนแก่น เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2507 โดยพระสังฆราชคาเรนเจมส์ดูฮาร์ตดำรงตำแหน่งมุขนายกองค์แรกของสังฆมณฑลอุดรธานี เป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนสหศึกษา ตั้งอยู่เลขที่ 182/1 หมู่ที่ 4 ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ใบอนุญาตเลขที่ 77/2507 โดยมีบาทหลวงวีรพงษ์วัชราทิต พระสงฆ์คณะพระมหาไถ่เป็นเจ้าของและผู้จัดการ และแต่งตั้งซิสเตอร์หลุยมารี คณะพระกุมารเยซูเป็นครูใหญ่ เปิดทำการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 มีนักเรียนปีแรกจำนวน 274 คน ปีพุทธศักราช 2518 ถึง 2552 พระสังฆราชยอดยอดพิมพิสาร เป็นประมุขสังฆมณฑลอุดรธานี ปัจจุบันมีคณะสงฆ์สังฆมณฑลอุดรธานี โดยพระสังฆราชยอแซฟลือชัยธาตุพิสัย ผู้รับใบอนุญาต ประมุขสังฆมณฑลอุดรธานี เป็นผู้ดูแล ร่วมระยะ 60 ปี แห่งการก่อตั้งโรงเรียน มุ่งเน้นจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาเด็กๆ และสังคมอย่างต่อเนื่อง ตามวิสัยทัศน์โรงเรียนดังที่ว่า มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะสำคัญ และโดดเด่นด้านภาษา ครูก้าวทันเทคโนโลยี มีนวัตกรรม ภายใต้ระบบบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลแบบมีส่วนร่วม ปัจจุบันบริหารงานโดยบาทหลวงเปโตรสุรินทร์ยูสุข ผู้แทนผู้รับใบอนุญาต ผู้จัดการ นางสาวกัญญนันท์แสนธรรมนา ผู้อำนวยการ โดยมีรองผู้อำนวยการทั้ง 4 ฝ่ายในการขับเคลื่อนนโยบาย นางนวรัตน์ธรรมทินโน รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคล นางระพีพันธ์ชาดา รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางณัฐรินีวรจริยาสกุล รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป และนางโรมันลินศรีหามาศรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานงบประมาณ ด้วยหลักสูตรที่ตอบสนองต่อทักษะที่จำเป็นของโลก คุณภาพมาตรฐานสากล เสริมสร้างความเป็นเลิศทางวิชาการ เพราะเราเชื่อว่าการศึกษาไม่ใช่แค่รู้ แต่ต้องพร้อมใช้และเป็นผู้นำ หลักสูตร Cambridge English Qualification เราสร้างรากฐานภาษาสากลอย่างมั่นคง เปิดโอกาสให้นักเรียนได้พิสูจน์ความสามารถระดับโลก Extra Curricular Club คือพื้นที่ที่เราหล่อหลอมความคิดสร้างสรรค์ ความกล้า และการแสดงออกของนักเรียนทุกคน บาทหลวงเปโตรอุดมดีเลิศประดิษฐ์ เป็นผู้ก่อตั้ง นำหลักสูตรนี้ลงสู่นักเรียน ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขัน มหาไถ่ ROV Esport Festival 2025 ตลอดระยะเวลาการดำเนินงาน ปีการศึกษา 2567 เราไม่เพียงปลูกฝังความรู้ แต่ยังพานักเรียนคว้ารางวัลอย่างต่อเนื่อง เด็กหญิงณัชชาบุษดี ตัวแทนเด็กและเยาวชนดีเด่น เยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศ เข้าเยี่ยมคารวะรับโอวาทจากนายกรัฐมนตรี แพทองธารชินวัตร รับโล่เกียรติคุณจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ เด็กหญิงแทนใจอันถาวรพงศ์ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ 2 คณิตคิดเร็ว ระดับอายุ 10 ปี แข่งขันคณิตคิดเร็วและคณิตศาสตร์ชิงแชมป์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปี 2568 ของสมาคมลูกคิดและคณิตศาสตร์นานาชาติ เด็กหญิงจิรัชยากลั่นจันทร์ ชนะเลิศเหรียญทองการแข่งขันเทควันโดรายการไฟติ้ง การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 40 รางวัลแข่งขันมหกรรมวิชาการการศึกษาเอกชนครั้งที่ 9 ปีการศึกษา 2567 ระดับจังหวัดขอนแก่น 10 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน และ 5 เหรียญทองแดง รางวัลแข่งขันกีฬาว่ายน้ำเดอะมอลล์โคราชสวิมมิ่งคลับ 2025 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี 4 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน และ 5 เหรียญทองแดง ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตประจำปีการศึกษา 2567 ได้ 100 คะแนนเต็ม รายวิชาภาษาอังกฤษจำนวน 2 คน เด็กหญิงนานาพัฒน์ทิพนาการ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/3 และเด็กหญิงภวรันธนาสิทธิสกล ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/4 รางวัลออมยอดเยี่ยมธนาคารโรงเรียน ประจำปี 2567 สายสามัญ ไม่ว่าจะเก่งด้านกีฬา ศิลปะ หรือการแสดง คลับพิเศษของเราพร้อมเสริมศักยภาพให้เปล่งประกายเต็มที่ Swimming Academy วงโปงลางเพชรดอกคูณ cover dance เทควันโด ทุกความฝันมีเวทีรอให้เธอได้แสดง เพราะความสำเร็จต้องอิงรากฐานแห่งความดีงาม เราปลูกฝังคุณธรรม มารยาทไทย ให้ผู้เรียนมีจิตใจงดงาม ดังนโยบายกระทรวงศึกษาธิการที่ว่า เรียนดีมีความสุข ผลงานด้านการบริหารด้วยความภาคเพียรวิริยะอุตสาหะของท่านทั้งหลาย จึงส่งผลให้ประสบความสำเร็จ บาทหลวงเปโตรอุดมดีเลิศประดิษฐ์ ได้รับรางวัลผู้บริหารโรงเรียนเอกชนดีเด่น นางสาวกันตินันแสนธรรมนา ได้รับรางวัลสดุดีครูเอกชนดีเด่น นางนวรัตน์ธรรมทินโน ได้รับรางวัลผู้บริหารโรงเรียนเอกชนดีเด่น และนางรมนินทร์ศรีหามาศได้รับรางวัลผู้บริหารโรงเรียนเอกชนดีเด่น เราทำให้นักเรียนกล้าที่จะ challenge ตัวเอง เผชิญหน้ากับความท้าทายและความล้มเหลว เพื่อให้เขาพบกับความสำเร็จที่ตัวเองสร้างขึ้น มีการเรียนรู้ที่มากกว่าในห้องเรียน เราส่งเสริมให้นักเรียนมีกิจกรรมที่ชื่นชอบ พัฒนาตนเองอย่างรอบด้าน และเคารพที่อยู่ร่วมกันกับผู้อื่นอย่างสร้างสรรค์ เพื่อให้เขาก้าวสู่สังคมด้วยความมั่นใจ และพร้อมขับเคลื่อนความเป็นไปได้ใหม่ๆในอนาคต ความสำเร็จรุ่นสู่รุ่น จากศิษย์เก่าสู่ศิษย์ปัจจุบัน เพราะทุกคนคือลูกมหาไถ่ศึกษาขอนแก่น โรงเรียนหญิงล้วนแห่งเดียวในจังหวัดขอนแก่น และของสังฆมณฑลอุดรธานี พร้อมผงาดสู่สังคมโลก โรงเรียนมหาไถ่ศึกษาขอนแก่น